โยมก็มาอาราธนาธรรม กราบหลวงพ่อ
เราสอง โยมพยก มาอาราธนาธรรมหนึ่งคนก่อนเนอะ โยมพ่อขาวยังคัดเข่าอยู่ โยมยิบอยู่ กลับมากลับมา กลับมาขนาดนั้นโยมเข้ามา
อ่ะเตรียมตัว ฟังพระคุณเจ้า ฟังทาง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา พระมาจโลกา ติปติสหปติกัดอัญจลีอจิวรัง อายาจาทะ สันติทะ สัตตปราคชาติกาเทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจฉังสาธุรัตนะกโร
ตังปฏิเสวามิ เนวะภวายานามัทายานามันธนาย นวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายาสติติยายาปนา สุภรติยาพรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจเว ปฏิหังคามินวันจเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตาลาจะเมภวิสติชตาจะพาสุวิหารโรจาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกยิลากยิลาเอนังปุณปุนัง ตัมหิฉันทังกริยาทะสุโขปุญญัสสะอุจโยติ ณ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญราศี ของท่านทั้งหลาย ทั้งพระภิกษุพระปกตาจารย์ ทั้งพระภิกษุ ผู้เป็น ปริวาสิกะ และจัก ขอมานัตในวันนี้ ซึ่งใกล้จะเป็นมานัตตะภิกขุแล้ว และญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่มาถวายองค์ธรรม พระสงฆ์องค์เณรผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เพื่อ ความบริสุทธิ์ของตนของตนและเพื่อ ลดละจากบางสิ่งบางอย่างที่มันข้องเกี่ยวอยู่ในจิตใจ ตลอดจนถึงเพื่อประดับความรู้เป็นการเตือนสติเตือนใจ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อันที่จะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ในการปรารภธรรมแสดงธรรม แท้จริงแล้ว เราท่านทั้งหลายคงจะ ถ้าใส่ใจในการ ได้ยิน ได้ฟัง ศรัทธาเสียงสำเนียง ของพระผู้ที่เป็นพิธีกร ผู้ที่เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นการเตือนสติเตือนใจทั้งนั้น ถ้าหากว่าตั้งใจในอันที่จะฟังในส่วนที่เป็นโสตประสาทของท่านทั้งหลายนั้น ได้สาระ ไม่น้อยตั้งนับตั้งแต่ การเข้ามาอยู่ตรงนี้ การเข้ามาบำเพ็ญบุญกุศลตรงนี้ นับได้ สามวัน เข้าใจว่าจะสี่ก็วันนี้ด้วยอีก ที่มาถวายกรมธรรมที่ว่า ที่มารวมพลังกัน เป็นองค์ประกอบนี่ ดู สถานที่ ที่เรานั่ง ที่จัดไว้เพื่อให้เรานั่งเนี่ย มันกว้าง นั่งเต็มนี่เป็นได้เป็นพันๆแต่ว่านั่นแหละ เราดูแล้วก็ ค่อนข้างจะหลงเหลง ที่หลงเหลงนี่ไม่อื่นไกล เพราะที่มันกว้าง ถ้าที่มันแคบก็คงจะดูแน่นหนา ชาวบ้าน น้องกงเราน้องม่วงน้องตะชีอะไรอีกหลายบ้าน ประมาณดูประมาณแล้วห้าหมู่บ้านเนี่ย ถ้าแม้นว่าที่ ที่เราทำเป็นปรำมงอยู่นี่น้อยก็คงจะไม่พอเพียง แม้นว่าถ้าท่านทั้งหลายขยับมาให้สนิท ให้ชิดสนิทติดกันนี่ก็คงจะดูแน่น แต่ที่นี่เรานั่งกระจาย มันก็ดูหลงเลง กอบทั้งสถานที่ตรงที่ ทำปรำเอาไว้ในกว้างขวาง มันก็เลยดูกว้าง ดูหลงเหลง ถ้าหากว่า จะมองไปแน่ในแง่ที่ไม่ได้พิจารณาก็ว่าโอ้มีน้อยแค่ ตั้งสี่ห้าหมู่บ้าน มีน้อย แต่ที่จริงแล้วไม่น้อยนะ ไม่น้อย มาก แต่ว่าที่มันกว้างมันก็เลยโหลงเหลง เพราะฉะนั้น เรามา ในจำนวนนี้ก็ตาม แม้จะว่า มีน้อยมีมากก็แล้วตั้งแต่คนมอง อาตมามองเป็นว่ามากนะฮะ มากพระอาจารย์กรรมก็ ยี่สิบสามสิบรูป พระ ปริวาสิกะมานัตตะก็ประมาณหกสิบกว่ารูป มันก็เกือบร้อยแล้ว ญาติโยมแม่ชีชีพราหมณ์ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลแปด ก็ค่อนข้างจะสามสิบสี่สิบก็ร้อยกว่าแล้ว ญาติโยมในกลุ่ม หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มนี้ไม่ต่ำกว่า สามร้อย